คนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่ไม่มีความฝัน แล้วคุณล่ะมีความฝันของตัวเองหรือเปล่า เช่นเดียวกับเด็กๆทุกคนเด็กชายคนนี้ก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ ความฝันเพียงหนึ่งเดียวของเขาคือการได้เล่นฟุตบอล แต่การเกลี้ยกล่อมพ่อเขาว่าเขาสามารถเป็นนักฟุตบอลระดับนานาชาติได้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วเด็กชายคนนี้สามารถไปถึงประตูชัยของเขาได้หรือเปล่า มาดูหนังเรื่องนี้กันเลยจ้า ซานติอาโก มูเนส เด็กชายชาวเม็กซิกันข้ามพรมแดนไปสู่สหรัฐอเมริกาตอนอายุได้ 10 ขวบพร้อมครอบครัว เขามีข้าวของติดตัวไปเพียง2ชิ้น นั่นคือลูกฟุตบอลและรูปถ่ายศึกเวิลด์คัพที่ขาดกระรุ่งกระริ่ง แต่ระหว่างทางข้ามพรมแดนไปสู่สหรัฐอเมริกาเขาบังเอิญทำลูกฟุตบอลหาย 10 ปีต่อมาซานติอาโกโตมาเป็นหนุ่มหล่อแล้ว เขากลายเป็นผู้ทำงานเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างที่เขาเติบโตในลอสแอนเจลิส ทุกๆ วันถ้ามีเวลาว่างเขาก็จะไปเล่นฟุตบอลกับทีมฟุตบอลท้องถิ่น ซานติอาโกเป็นนักฟุตบอลหนุ่มที่มีพรสวรรค์แต่คุณย่าเป็นคนเดียวในครอบครัวที่สนับสนุนเขาในการไล่ตามความฝันเพราะครอบครัวพวกเขายากจนมาก ซานติอาโกทำงานเป็นผู้ช่วยในครัวที่ร้านอาหารจีนซึ่งเป็นงานที่น่าเบื่อและไม่มีโอกาสก้าวหน้ามากนักสำหรับเขา และเช่นเดียวกับทุกๆวันซานติอาโกยังคงไปเล่นฟุตบอลกับทีมฟุตบอลท้องถิ่นหลังจากเลิกงาน แต่ที่ต่างจากคราวที่แล้วก็คือคราวนี้มีคนหนึ่งที่จ้องดูซานติอาโกเล่นฟุตบอลอย่างตั้งใจมาก คนนั้นคือเกลนฟอยแมวมองซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลเกลนก็ตระหนักได้ว่าซานติอาโกเป็นนักฟุตบอลผู้คล่องแคล่วว่องไวและกล้าหาญมาก เขามีพรสวรรค์ในแบบที่นิวคาสเซิลกำลังต้องการ เกลนอยากเห็นซานติอาโกเล่นฟุตบอลอีกครั้งในวันเสาร์นี้ เขาสัญญากับซานติอาโกว่าเขาจะพาเอเย่นนักฟุตบอลคนหนึ่งมาดูซานติอาโกเล่นฟุตบอล หลังจากนั้นเกลนก็ไปตามหาเอเย่นนักฟุตบอลคนนั้นเพื่อคุยเรื่องของซานติอาโก แต่พ่อของซานติอาโกกลับไม่สนับสนุนความฝันของลูกชาย พ่อของซานติอาโกบอกว่าในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภท หนึ่งคือพวกคนที่อยู่บ้านใหญ่โต และสองคือคนอย่างพวกเขาที่ต้องตัดหญ้าและล้างรถให้พวกคนนั้น พ่อต้องการซื้อรถสักคันแล้วรับงานเอง วันเสาร์นั้นเกลนมาดูซานติอาโกเล่นฟุตบอลตามคำสัญญาส่วนเพื่อนคนนั้นของเขาก็ไปร่วมปาร์ตี้สระว่ายน้ำ ซานติอาโกยังคงเล่นเก่งเหมือนเดิมแต่เอเย่นนักฟุตบอลคนนั้นไม่ได้มาดูเขาเล่นฟุตบอล มีแต่เกลนคุณย่าและน้องชายของซานติอาโกมาดูการแข่งขันฟุตบอลวันนั้น เพราะเกลนไม่อยากพลาดนักฟุตบอลผู้คล่องแคล่วว่องไวและกล้าหาญอย่างซานติอาโกเขาก็เลยโทรหาผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลตอนตี 3:30เพื่อขอโอกาสให้ซานติอาโก เกลนต้องการให้โค้ชของนิวคาสเซิลดูซานติอาโกเล่นฟุตบอล คงเป็นเพราะง่วงนอนมากผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลก็เลยรับปากอย่างรวดเร็ว วันต่อมาก่อนที่จะบินกลับอังกฤษเกลนก็ไปตามหาซานติอาโกและสัญญากับซานติอาโกว่าถ้าซานติอาโกไปอังกฤษนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะให้เขาทดสอบฝีเท้า พ่อของซานติอาโกโกรธมากแต่คุณย่ายังคงสนับสนุนเขาอยู่ ซานติอาโกยังคงทำงานทั้งวันและกลับบ้านตอนกลางคืน เขาซ่อนเงินเก็บไว้ในตู้เซฟที่เป็นรองเท้าของเขา แต่ตอนที่ซานติอาโกคิดว่าเขาเก็บเงินมากพอแล้วเงินของเขาก็หายไปหมด ปรากฏว่าพ่อของซานติอาโกได้นำเงินเก็บของซานติอาโกไปซื้อรถกระบะมา 4,500 เหรียญ เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกชายไล่ตามวิมานในอากาศ ซานติอาโกเดินเข้าห้องด้วยความโกรธ เขาเริ่มหายใจลำบากเนื่องจากโรคหอบหืด ในขณะเดียวกันที่อังกฤษแกวิน แฮร์ริสซูเปอร์สตาร์ของนิวคาสเซิลสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้การสัมภาษณ์ แกวิน แฮร์ริสเป็นนักฟุตบอลผู้หยิ่งผยอง เขามั่นใจว่าเขาสามารถช่วยนิวคาสเซิลได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า กลับมาที่อเมริกาคุณย่าของซานติอาโกได้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ซานติอาโกบินไปอังกฤษ เป็นตั๋วเที่ยวเดียวที่ให้เขาได้ทำตามความฝัน ซานติอาโกต้องรีบไปเก็บกระเป๋าก่อนพ่อจะกลับบ้านและรู้เรื่องนั้น หลายชั่วโมงต่อมาซานติอาโกก็บินมาถึงดินแดนแห่งความฝันของเขา เขาติดต่อกับเกลนและได้มาอยู่ที่บ้านของเกลนเพราะเขาไม่มีที่ให้กลับไป ซานติอาโกและเกลนได้คุยกันสักพักก่อนที่ซานติอาโกจะเผลอหลับไปในห้องนอนใหม่ของเขา เช้าวันต่อมาซานติอาโกตื่นแต่เช้า เขาไปวิ่งคนเดียวที่ชายหาด หลังจากนั้นซานติอาโกและเกลนก็ไปกินอาหารเช้าที่ร้านอาหาร พวกเขาได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล ก่อนที่เกลนจะพาซานติอาโกไปยังสนามเซนต์เจมส์ปาร์คของนิวคาสเซิล เอริกดอนเฮมได้ทำตามสัญญาที่จะให้ซานติอาโกทดสอบฝีเท้ากับทีมสำรองของนิวคาสเซิล เอริกดอนเฮมเป็นผู้จัดการของนิวคาสเซิลและเพื่อนร่วมทีมเก่าของเกลน แต่ดูเหมือนว่าเอริกดอนเฮมจะจำเรื่องที่รับปากเกลนไม่ได้ ซานติอาโกไม่ลืมใช้ยาพ่นหอบหืดก่อนเริ่มซ้อมกับทีมสำรองของนิวคาสเซิล การทดสอบฝีเท้าของซานติอาโกก็เริ่มขึ้นในวันที่ฝนตกหนัก โค้ชให้ซานติอาโกลงเป็นมิดฟิลด์ทางขวา แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะฝนตกหนักหรือเพราะซานติอาโกตื่นเต้นมากไปแต่เท้าเขาไม่ไปอย่างที่ใจเขาสั่ง ซานติอาโกไปอาบน้ำก่อนจะกลับบ้านกับเกลน เกลนบอกกับเขาว่าเขาหมดโอกาสแล้ว หลังจากกลับมาบ้านซานติอาโกได้เล่าเรื่องของพ่อให้เกลนฟัง ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นให้เกลนไปตามหาเอริกดอนเฮมเพื่อขอโอกาสให้ซานติอาโกอีกครั้ง เกลนเชื่อว่าซานติอาโกมีพรสวรรค์ในแบบที่สโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังต้องการ สิ่งเดียวที่เกลนต้องการคือการให้เวลาซานติอาโกเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นซานติอาโกก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความกึ๋นและความเก๋าพอที่จะได้เซ็นสัญญากับหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ซานติอาโกก็ได้พบกับนักฟุตบอลในตำนานหลายคนที่ได้ชื่อว่าเก่งกาจที่สุดในโลก ซานติอาโกหวังว่าสักวันเขาจะได้เป็นนักฟุตบอลในตำนานเหมือนกับพวกคนนั้น หลังจากนั้นซานติอาโกก็มีการตรวจสุขภาพ สาวสวยคนนี้เป็นพยาบาลที่ตรวจสุขภาพให้เขา ซานติอาโกโกหกว่าเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับปอดหรือระบบหายใจเพื่อผ่านการตรวจสุขภาพได้ การโดนกระแทกจากเพื่อนร่วมทีมก็เป็นเพียงอุปสรรคส่วนหนึ่งของซานติอาโก เกลนบอกว่าเหตุผลที่เพื่อนร่วมทีมชอบจ้องหาเรื่องซานติอาโกเพราะซานติอาโกมีสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมไม่มี นั่นคือพรสวรรค์ ชีวิตขาดความบันเทิงไม่ได้คืนนั้นเพื่อนร่วมทีมพาซานติอาโกไปกินเหล้าไม่คาดคิดว่าจะได้กลับมาเจอสาวสวยคนนั้น พวกเขาตัดสินใจจะนั่งร่วมโต๊ะกัน การคุยกันช่วยให้ซานติอาโกลืมความเหนื่อยล้าไป วันต่อมาซานติอาโกยังไปซ้อมตามปกติ ซานติอาโกก็ได้คุยกับเอริกดอนเฮมอย่างจริงจัง เอริกดอนเฮมบอกว่าพวกเขาเล่นกันเป็นทีมและชื่อที่อยู่ข้างหน้าเสื้อสำคัญกว่าชื่อที่อยู่ข้างหลัง หลังจากนั้นซานติอาโกก็ไปอาบน้ำ เพื่อนร่วมทีมพบว่าซานติอาโกเป็นโรคหอบหืด สุดสัปดาห์นั้นซานติอาโกได้ไปเชียร์ทีมนิวคาสเซิลของเขา เป็นการแข่งขันระหว่างนิวคาสเซิลและเชลซี เชลซีไม่ใช่ทีมที่จะเอาชนะง่ายๆ เพราะพวกเขามีโค้ชเก่งและฟิตเปรี๊ยะ จากเปอร์เซ็นต์การครองบอลนิวคาสเซิลยังไม่มีโอกาสทำประตูสักครั้ง ก็เป็นเพราะแกวินแฮร์ริสดันจงใจไม่เล่นบอลซะงั้น ผู้เล่นหลายคนสะบักสะบอมไปตามๆกัน ผู้จัดการทีมเอริกดอนเฮมจึงตัดสินใจจะเปลี่ยนแกวินแฮร์ริสออก นิวคาสเซิลเปลี่ยนตัว นิวคาสเซิลเป็นฝ่ายคุมเกมมากกว่า ในที่สุดพวกเขาก็ทำประตูได้จากการยิงของแพทริกไคลเวิร์ต ผู้จัดการทีมเอริกดอนเฮมก็เริ่มมองเห็นความพยายามของซานติอาโก ซานติอาโกมักจะซ้อมด้วยตัวเองหลังจากซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม ในที่สุดชื่อของซานติอาโกก็มีอยู่ในรายชื่อแมตช์ทีมสำรอง ซานติอาโกรีบไปแจ้งข่าวดีกับพยาบาลสาวสวย คนสองคนได้เดินเล่นด้วยกันและคุยกันเกี่ยวกับชื่อเสียง ความรักและความเจ็บปวดที่ซ่อนไว้ในใจพวกเขา แต่ในวันแข่งขันของทีมสำรองเพื่อนร่วมทีมของซานติอาโกตั้งใจทำที่พ่นยาหอบหืดของเขาแตก ซานติอาโกลงสนามเหมือนกับทารกคลอดก่อนกำหนด ตอนนี้ระบบหายใจถือเป็นคู่แข่งของเขา ซานติอาโกก็ถูกเปลี่ยนออก ซานติอาโกเดินผ่านมาที่ผู้จัดการทีมเอริกดอนเฮมด้วยความผิดหวัง โค้ชของทีมสำรองถามซานติอาโกว่าเขาเป็นอะไรแต่ซานติอาโกก็ตอบไม่ได้เลย เขาเลือกที่จะเงียบ หลังจากนั้นซานติอาโกก็ไปตามหาพยาบาลสาวสวยเพื่อขอคำปรึกษา ซานติอาโกก็ต้องพูดความจริงกับพยาบาลสาวสวย เขาบอกว่าเขาโกหกเธอตอนตรวจสุขภาพพื้นฐาน เขาเป็นหอบหืดแต่เขาบอกกับผู้จัดการทีมไม่ได้ พยาบาลสาวสวยพยายามปลอบใจซานติอาโกโดยการจูบเขา ในขณะนั้นแกวินแฮร์ริสก็ตื่นมาบนเตียงกับสาวสวยสองคน เขาจำได้ว่าวันนี้เขาต้องไปซ้อมกับทีม แกวินแฮร์ริสต้องกลับไปที่นิวคาสเซิลแต่ล้อรถของเขามันหายไปแล้ว แกวินแฮร์ริสไม่มีทางเลือกนอกจากจะเรียกแท็กซี่ หลังจากนั้นเขาก็ได้นั่งรถคันเดียวกับซานติอาโก ทั้งสองคนกลับไปที่นิวคาสเซิลด้วยกัน แกวินบอกกับผู้จัดการทีมว่าสโมสรของพวกเขาจะทำพลาดครั้งใหญ่ถ้าปล่อยซานติอาโกไป ซานติอาโกแค่เป็นหอบหืดสิ่งเดียวที่ซานติอาโกต้องการคือโอกาสที่จะได้ฝึกซ้อมกับทีมต่อ ในที่สุดเอริกดอนเฮมก็ให้โอกาสซานติอาโกอีกครั้ง นี่คงเป็นครั้งแรกที่แกวินแฮร์ริสคิดแทนคนอื่น ซานติอาโกกลายเป็นดาวรุ่งของทีมสำรองนิวคาสเซิลอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็ได้เซ็นสัญญากับหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก หลังจากนั้นซานติอาโกก็พาพยาบาลสาวสวยมาที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ที่เขาเพิ่งซื้อมากับแกวินแฮร์ริส คืนนั้นแกวินแฮร์ริสพาซานติอาโกไปที่คลับที่ซานติอาโกเคยเข้ามาไม่ได้เมื่อก่อน ที่นั่นซานติอาโกก็พบกับเอเย่นต์นักฟุตบอลที่เกลนฟอยเคยคิดที่จะแนะนำมาให้รู้จักกับซานติอาโก ผู้ชายคนนั้นตั้งใจเข้าหาซานติอาโกโดยบอกกับซานติอาโกเกี่ยวกับเรื่องพรีเซนเตอร์สินค้าถ้าซานติอาโกติดทีมชุดใหญ่ฤดูกาลหน้า ซานติอาโกก็สนใจเรื่องนั้นมาก หลังจากที่ซานติอาโกพบว่าชื่อเขาไม่ติดแม้แต่ตัวสำรองเขาก็รีบไปตามหาโค้ช ซานติอาโกพบว่าความฝันของเขากำลังจะเป็นจริงแล้วที่โค้ชบอกกับซานติอาโกว่าเขาได้ลงเล่นชุดใหญ่ที่ลอนดอนในวันเสาร์นี้ วันนั้นซานติอาโกได้ลงสนามหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ ซานติอาโกได้โชว์ลีลาลากเลื้อยจนถูกสกัดล้มเขตโทษทำให้นิวคาสเซิลได้จุดโทษ ซึ่งเกวินแฮร์ริสยิงเข้าไปเป็นประตูชัยให้นิวคาสเซิลชนะ คืนนั้นพวกสาลิกาดงก็กลับบ้านด้วยความเบิกบาน พ่อของซานติอาโกรู้สึกภูมิใจในตัวซานติอาโกมากหลังจากที่เห็นซานติอาโกได้ลงสนาม แต่แทนที่ซานติอาโกจะได้รับคำชื่นชมเขากลับถูกตำหนิว่าไม่ยอมส่งบอลให้เพื่อนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า หลังจากการแข่งขันวันนั้นซานติอาโกก็พบกับเดวิดเบคแฮม ซานติอาโกบอกว่าคุณย่าของเขาปลื้มเดวิดเบคแฮมมาก แล้วซานติอาโกก็ได้ทำความรู้จักกับซิซูและราอูสองคนนั้นมาถ่ายโฆษณา หลังจากนั้นแกวินแฮร์ริสก็พาซานติอาโกไปยังงานปาร์ตี้ที่แกวินแฮร์ริสว่าเป็นถิ่นของเขา พอดีวันนั้นเป็นวันเกิดของซานติอาโก ซานติอาโกถูกแฮร์ริสพาไปปาร์ตี้ก่อนจะถูกสาวๆรุมกอดโดยเขาไม่เต็มใจ แล้วอุปสรรคก็กลับมาเยือนซานติอาโกพอรูปเหล่านั้นหลุดออกทำให้ซานติอาโกถูกสอบสวนว่าอีกคนไปกับเขาเป็นใคร แต่ซานติอา โก้ก็ยืนยันจะไม่เปิดเผยชื่อเพื่อนร่วมทีมที่ไปด้วย หลังจากนั้นเกลนฟอยก็มาบอกข่าวร้ายว่าพ่อของซานติอาโกเสียชีวิตเนื่องจากโรคหัวใจวาย ซานติอาโกเสียใจมาก เขาตัดสินใจจะกลับไปดูแลครอบครัวแทนพ่อซึ่งเท่ากับละทิ้งความฝันของตัวเอง ซานติอาโกอยู่ที่สนามบินเอาแต่นั่งคิด เขาตระหนักว่าเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อไปถึงฝั่งฝันและวิธีเดียวที่จะทำให้พ่อเขามีความสุขได้น่าจะเป็นการทำสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดต่อไป ซานติอาโกตัดสินใจกลับมาเล่นกับทีม เขาบอกกับเอริกดอนเฮมเกี่ยวกับความฝันที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเขา ซานติอาโกยังคงฝึกซ้อมอย่างหนักและได้มีโอกาสลงเป็นตัวจริงในเกมตัดสินชะตาที่พบกับลิเวอร์พูลซึ่งทีมไหนชนะจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วินาทีที่ซานติอาโกลงสนามความทรงจำในวัยเด็กก็หวนกลับมาหาเขาอีกครั้งเหมือนกับการตอกย้ำว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ซานติอาโกและเพื่อนร่วมทีมลงสนามด้วยความมั่นใจแม้ว่าคู่ปรับสำคัญของพวกเขาคือลิเวอร์พูลช่วงต้นนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายครองเกม แล้วนิวคาสเซิลนำไปก่อนโดยการทำประตูของแกวินแฮร์ริส แต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ได้ลูกเตะมุมและมาตีเสมอเป็น 1-1 โดยอีกอร์บิสคาน แล้วนิวคาสเซิลก็ถูกลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำจากการทำประตูของมิลานบารอส นิวคาสเซิลเสีย 2 ประตูติดกันแบบไม่มีโอกาสเอาคืน ครึ่งหลังเกมลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายคุมเกมอย่างเห็นได้ชัด แล้วลูกบอลก็อยู่ที่ซานติอาโก ซานติอาโกจ่ายบอลให้เกวินแฮร์ริสก่อนที่นิวคาสเซิลจะมาตีเสมอเป็น 2-2 ในช่วงท้ายเกม ขณะที่กำลังจะหมดหวังนิวคาสเซิลได้ลูกฟรีคิก นี่เป็นโอกาสทองของนิวคาสเซิลเพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที ไม่คาดคิดเลยว่าเกวินแฮร์ริสให้มูเนสยิงซึ่งเป็นความหวังของคนทั้งเมือง ซานติอาโกฝากความหวังไว้ที่สร้อยคอของคุณย่าเขาก่อนที่จะยิงเข้าไปอย่างสวยงามทำให้นิวคาสเซิลชนะและได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ในขณะนั้นคุณย่าและน้องชายของซานติอาโกกำลังดูบอลอยู่ที่ร้านเบียร์ที่ทรุดโทรมแห่งหนึ่ง คุณย่ากลั้นน้ำตาไม่อยู่จึงรีบโทรหาซานติอาโก คุณย่าบอกกับซานติอาโกว่าพ่อเขาเคยมาดูนัดที่นิวคาสเซิลเจอกับฟูแล่ม ซานติอาโกตะโกนกับเกลนฟอยอย่างมีความสุขว่าพ่อได้ดูเขาเล่นในนัดที่เขาเตะกับฟูแล่ม ในที่สุดซานติอาโกก็มีชัยชนะในโลกที่ตื่นเต้นเร้าใจของการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติ